ครับคอยดูนะครับ ดูว่าเขาจะจะเด้งขึ้นยังไง ครับไม้นี้เป็นนายไม้ ท่าสปริงนะครับยืนปลายไม้นะครับ ดูครับ แล้วนี้เรียกไม้ท่าสปริงเหยียบหัวนะครับขอให้ดูนะครับปุ๊บมาครับ มาตบมือนะครับ ไปครับไปครับ ปล่อยมือด้วยครับปล่อยมือด้วยครับความสามารถของตัวครับ มาครับ ครับ ครับ โอ้ย เดี๋ยวครับตัวครับสามารถครับตัวครับตบมือหน่อยครับ ครับมีความสามารถเฉพาะตัวครับหนูน้อยครับ น้องเตยไปต่อไปนะครับ ไม้หวัดเสียวหน่อยครับ ถ้าท่านผู้ชม ชอบหรือว่า ถูกใจครับไปครับ คลายเครียดและผ่อนคลายทุกท่านนะครับ เราก็ไม่ได้ใช้เก็บคุณค่าไปแล้วครับขึ้นไปแล้วครับ มาครับบินแล้วครับมาเริ่มบินแล้วครับ ครับดูครับจะเล่นยังไงจะเล่นแบบไหนจะพลาดผลยังไงคอยติดตามชมครับอย่าพลาดครับอย่ากระพริบตานะครับไม้นี้ครับ อย่ากระพริบตานะครับเขาจะเล่นยังไงขึ้นไปแล้วไปแล้วครับ รับตบมือนะครับไปแล้วครับ ดูฮะจะเล่นยังไงครับ เอาฮะ ไปแล้วครับยืดไปแล้วครับยืดไปแล้วยืดไปแล้ว คอยดูนะครับยืดไปแล้วนะครับ ดูครับจะทำยังไง จะลงแบบไหนคอยดูนะครับ ไปแล้วครับไปแล้ว จับซ้ายเลยครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับตบมือนะครับ เอาครับขึ้นไปแล้วครับ ตบมือหน่อยครับพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ เดี๋ยวน้องเตยลงมารับรางวัลมาหลังนะฮะ จะให้ไปเข้าไปหาท่านผู้ชมตัวจริงๆเป็นๆเลยนะครับเดี๋ยวจะเดินเข้าไปหาครับ เดี๋ยวคอยเห็นไหมฮะสิงโตเหาะเดี๋ยวท่านคอยชมครับจะเป็นยังไงจะสวยงามแค่ไหนเดี๋ยวท่านคอยชมนะครับ ครับน้องเตยเดินมาทางนี้เลยนะครับ อ่าคุณหนูนะครับ เรียกครับความสวยงามนะครับ ไม่มีใครร้านไหนที่เล่นได้ครับ เดี๋ยวครับกระบี่มือหนึ่งครับหนึ่งเดียวของประเทศไทยนะครับคนนี้นะครับ อ่ะกลางมือด้วยครับกลางมือด้วยครับ เนี่ยนะครับคุณสมจริงร้อยสิบล้านครับ ใครจะให้รางวัล